ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เรายังอยู่กันที่ Wonder Mountain Resort ครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราไปเที่ยวที่งานเขาดาวของทางรีสอร์ทครับ วันนี้เราก็จะมาตามเก็บเครื่องเล่นที่เหลือครับ หลังจากที่เมื่อวานเราเล่นกันไปบางส่วนแล้ว แล้วก็ยังมีโซนไดโนเสาร์แล้วก็โซนสวนสัตว์ด้วยครับ
มีอันเดียวอ่ะย่า
เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันต่อครับ
คาวบอยอันนี้ห้องเรา กำลังเช็คเอาท์ออกแล้ว
อืม อืม โอ้ตรงนี้วิวสวยมาก อืม
เร็ว
มา
ยิ้มโชว์ป๊าป๊าหน่อยค่ะ
นี้ ร้อนจัดเลยเช่ารถกอล์ฟเลย ชั่วโมงแรกห้าร้อยชั่วโมงต่อไปสองร้อย ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันขับได้ถึงโซนข้างใน
ไฟไฟบนหัวแล้ว
ข้างในไดโนเสาร์เลยนะ เราก็เลยเออเอาลองอ่ะ
ถามดิ <laughs> เออก้าเออ เออเขาก็มีครบนะทั้งสวนน้ำสวนน้ำเล็กๆมีเนี่ย mini zoo
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ชิดเลย โอ้มาจ้าเอ๋ยีราฟเลย อาย่าโมแต่อยากจะกินแครอทเองยีราฟ
ไหนอะขับรถ
นี่ นี่เขามีรถพาไปเมืองไดโนเสาร์ต่อข้างในด้วย ไปรอรถบัสตรงนี้เนี่ยเราก็พาเข้าไป อ๋อเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปเลย อ่า นี่เครื่องเล่น เครื่องเล่นต่อไปจักรยานลอยฟ้า แล้วบอกไม่เสียวเลยใช่ไหมลูก โอ้เก่งจังอะฮะ ทำเป็นเล่นไปสูงแล้วเนี่ย
นี่ ถึงแล้วจุด จุดถ้ำไดโนเสาร์เนี่ย ขับรถมาจาก ข้างในตรงนู้นน่ะ ไกลอยู่นะ แล้วทางไม่ค่อยดีด้วย ประมาณสิบนาทีเลยขับมา เออ นี่เป็นเหมือนเมืองไดโนเสาร์เลยลูก เออ เธอชอบไหม เธอชอบ กลัวลูก ไปดูในถ้ำกันถ้ำไดโนเสาร์ โอ้ยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วย อึเต่าห้าสิบล้านปี อึปลาอึไดโนเสาร์โอ้โห ไข่ไดโนเสาร์เนี่ย
ว้าว ว้าว ตัวอะไรเธอแบคคิโอซอรัสหรือเปล่า ใช่ไหม ลูกของแบคคิโอซอรัสเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันคอยาวนะแม่ว่า ว้าว
ชอบไหมท่านชอบที่นี่ไหม ไดโนเสาร์เพียบเลย
ชอบไหมคะ อุ้ยอุ้ย
สีเล็กเหรอ นี่เสร็จแล้วก็เอารถมาคืนตรงนี้เนี่ย แล้วก็จ่ายเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ
อันเนี้ยสะดวก
เอ่อถือว่าสะดวก
ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ต้องไปซื้อบัตรตรงร้านน้ำอะไรให้มันยุ่งยาก ซื้อเข้าไปเลยเป็นโปรเนี่ย แล้วเขาเขาก็จะไปติ๊กข้างใน พอติ๊กเสร็จแล้วว่าเราเล่นกี่เครื่องเล่นกี่คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาคิดรวม
สิบแถมสอง
ทั้งหมดสิบสี่ สิบสี่เท่ากับ เราต้องจ่ายสิบสองเพราะสิบแถมสอง สิบสี่รวมบวกรถกอล์ฟด้วยรวมแล้วพันสี่ประมาณ
ก็ก็เจ็ดร้อยแล้ว
อ่าเดินทางกันต่อ
ถึงแล้
อันนี้เราเข้ามาในนี้ละ Primo Piazza เนี่ยนะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ค่าบัตรคนละเท่าไหร่ คนละหนึ่งร้อย ผู้ใหญ่คนหนึ่งร้อยเด็ก เด็กคนละห้าสิบนะ แต่เธอกับย่าไม่เสีย น่าจะต้องโตกว่านี้เนาะ เออ ร้อยเซนเหรอ เออ นะ นี่ เข้ามาข้างในนี้ก็มีร้านอาหารนี่มีที่กินอะไรเยอะแยะ แต่อากาศวันนี้ร้อน ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วร้อนแดดแรงเลย แต่ก็มีร้านอาหารข้างในเยอะเลย หลายร้าน มีจุดถ่ายรูปสวยๆข้างบน ไป คนเยอะมากวันนี้นี่ วันที่หนึ่งนะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราเลยวันปีใหม่
อาบิกบู
<laughs>
อ๋อเธออยากขึ้นไปถ่ายกับแกะเหรอนั่นเหรอแกะใช่แกะไหมว้าว
เออก็เธอไปให้มันหมดเลย แบ่งให้ตัวเล็กหน่อยสิอ่ะเธออ่ะอ่าย่าอ่ะย่าให้ตัวเล็กหน่อยลูกอ่ะย่าให้ตัวใหญ่เหมือนเดิมเออดีหน่อยนะยังมีลม
นี่เธอหยิบมันไม่หล่นเนี่ยให้มันเดิน
จูเอ๋มีม้าแคะด้วยโอ้
ตอนนี้บ่ายสองแล้วเนี่ยสรุปเราก็กินข้าวที่นี่เลย
ข้าวลูกกินข้าว
อาหารก็ถือว่าราคาไม่ได้แรงมากนะ
อืม
เนาะพูดถึงอ่ะเออเทียบกับร้านอื่นนะอาหารก็ดูน่ากินเลยเราค่อยมารีวิวว่ายังไงเนี่ยเป็นข้าวเป็นจานก็มีเลยนี่จุดตรงนี้เนี่ยถ่ายรูปสวยดีนะเดี๋ยวแล้วตรงนี้ก็เป็นเนี่ยทางตรงทางที่จะออกตรงนี้นี่เป็นร้านข้าวเนี่ยที่เรากินเมื่อกี้ ที่พักสุดท้ายของทริปนี้ พรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้ว นี่เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว เช็คอินห้องพักเรียบร้อย ค่อยเปิดมาเอาตรงนี้ทีเดียว นี่ห้องเราก็อยู่ตรงนี้เลย <laughs> ตอนนี้สี่โมงแล้ว เดี๋ยว รีบไปเล่นน้ำก่อน เพราะว่า สระว่ายน้ำปิดห้าโมงครึ่งใช่ไหม โอ้โห อ้าว ย่าตื่นแล้วเหรอลูก <laughs> อ๋อ นี่ตรงนี้ก็มีห้องน้ำเนี่ย ห้อง ห้องอาบน้ำ ห้องส้วม อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำอีก เออ
เออพร้อมยัง
นี่ Fantasy Water Park เดินเร็วๆสิคะ ฮะ นี่สไลเดอร์เล็กเด็กเล็ก อืม โอ้นี่สไลเดอร์ใหญ่ เธอน่าเล่นไม่ได้แล้ว อ่า ตอนนี้เรามาถึงแล้วหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จตอนเย็น เล่นน้ำเสร็จเราก็เข้าห้องเปลี่ยนชุด ตอนนี้เท่าไหร่หกโมงครึ่ง หกโมงสี่สิบแล้ว เรา มาที่ร้าน Midwinter นะ เขาใหญ่ โอ้โห สวยงามมากเลย สงสัยอ๋อเนี่ยเขาเอาดอเนี่ยมั้งตรงตรงนี้มั้ง ที่ที่ให้เรานั่งได้ ร้านใหญ่มากจน จนหลงอ่ะ <laughs> โอ้ ร้านดีมาก นี่ข้างๆนี้เป็นสนามเด็กเล่นใหญ่โตเลย
นั่งรอ นั่งรออาหารป๊าป๊าพาอาเธอร์ไปเล่น และอาเธอร์ก็ล้มค่ะ และอาเธอร์ก็ล้มค่ะ กำลังจะออกมา แม่นั่งรอกับอาย่าอยู่ที่โต๊ะ
กินไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเหรอ
อืม
หลอดมันแตกลูก
เขามีโชว์ เออมาถึงแล้วนี่ Street Market นี่เดินมาจากตรงนู้นนะ นู่น Midwinter ร้านอาหารที่เรากินเมื่อกี้ ใกล้ๆกันนี่เองมันทางต่อกันเนี่ยแหละลานจอดรถเดียวกันเลย อยากจะเป็นของเสื้อผ้าของ handmade อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเสื้อผ้าเด็กเท่ๆเลยร้านนี้ ลองถามดูนี่ตัวละพันห้านะของแท้นะ Japan เนี่ย มังกรเนี่ยของเด็ก นี่สูทเด็กเนี่ยเท่ๆเลยนะ เช้าวันสุดท้าย ก่อนเราจะกลับกันแล้ววันนี้ ที่กินอาหารนี่ก็อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ นี่ห้องพักเรา กินอาหารเช้ากันก่อน ค่อยเช็คเอาท์ แล้วค่อยมาทำกิจกรรม เยอะ เยอะแยะเลยกับข้าว เออ
เอาตังค์
ก็ซื้อเลย
เอาเนี่ย
เออ ก็ได้
เอาไปเอา
โอ้
ใครเอาอาหารมาไว้ที่หลังเขาไหมเนี่ย มันมาจิกอะไรกันเนี่ย มาเอามันออกไปสิ
เฮ้ยเขาขอถ่ายรูปก่อน
โอ้ย เจ็บ
ขอถ่ายล้าง
หกรอบนะสองร้อยบาท
เหมือนมอไซค์
อ่า เอ
ไป รอ
เอ้ย
ไป เด็กๆไป
นี่รถ เอ ที วี คันเล็กเนาะเด็กๆ อ๋อ นี่สิบสองอัน นี่ ถ่ายให้ดูนี่แพ็กเกจ เหลืออะไรนะที่เราจะเป็นโกคาร์ท
โกคาร์ทกับกระเช้า
อืมนอกนั้นอย่างอื่นจะมีรูทมี อะไรอีกนะกระเช้าลอยฟ้าที่เป็นนั่งใช่ไหม
อืม
มีไวกิ้งมีอะไรเล่นไม่ได้เลยเด็กๆ
ใช่ เล่น เอ ที วี ไปแล้วอย่างหนึ่ง
เออดีอย่างนี้ เอ ที วี ยังนั่งได้นะ
อืม
มีคันใหญ่
ถึงแล้วถึงกระเช้าแล้ว
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well, yeah. Not a worry in the world.
ป๊านั่งได้อยู่นะ
You a boss kind of girl,
ไม่ได้เล็กขนาดนั้น
Earned yourself a quick break in the morning. If someone tells you otherwise, give 'em warning. Don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away. Away, yeah.
บ๊ายบายค่ะ
Just one look in your eyes.
บ๊ายบายค่ะ
โอ้
ออกจากที่แฟนตาซีรีสอร์ทแล้วค่ะ กำลังจะไปต่อกันที่เขาใหญ่โบนันซ่า พร้อมยังคะ พร้อมไปเที่ยวสวนสัตว์หรือยังย่าพร้อมไหมคะ พร้อมโอเค
เข้ามาแล้ว <laughs> คนละคันเลยไม่ยอมให้นั่งกัน ก็เลยแยกมาเลยคนละคันจบ นี่นี่อะไร ม้าแคระเข้ามาถึงก็เจอม้าแคระเลย ค่าบัตรผู้ใหญ่คนละร้อยห้าสิบเด็ก อาเธอร์สามขวบก็ไม่เสียนะไม่รู้ว่ากี่ขวบถึงจะเสีย อืมแต่ไม่ร้อนนะค่อนข้างร่มรื่นข้างในนี้ โอ้แกงลูกหมู เพื่อนอาย่าหรือเปล่าคะ ฮะ เออเพื่อนอาย่าป่ะ
หมูอ้วน
บอสตันท็อปทามาริน
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ น่ารักจัง
ลิงกระรอกไงลูกชื่อลิงกระรอก
เอ๋
ทางเดินดีนะเข็นรถเข็นสบายแต่ว่ามีจังหวะที่ทาง ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องจอดไว้ข้างล่างแล้วค่อยเข็นขึ้นเอ้ยค่อยเดินขึ้นไปดู
ล้างหน้ากัน
ฮะ
มันมาล้างหน้า
อ๋อเดินมาล้างหน้า
อืม น้ำอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ หลับ เออสิงโตสวยมากสิงโตขาว
ไหนสิงโตอยู่ไหน สิงโตอยู่ไหน อืม
อ๋องูแช่น้ำ จองรถแล้ว เออก็ยกเลิกได้อยู่
กิ้งก่าลูกกิ้งก่า เปียดดากอน
เออ กินใบไม้เหรอ ไป อุ้ย นี่อีกัวน่ายักษ์เนี่ย
ตัวใหญ่เลยยักษ์
ย่าใจเย็นใจเย็น ไม่แบ่งมันไม่แบ่ง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ไม่แบ่ง
อ่ะแล้ว
อาย่ากินเหรอ เฮ้ยระวังอาย่าเห็นนกไหมเนี่ย
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
อ่า เหมือนเล่นกันเล่นกัน เล่นกัน เออ เม่นไง เห็นไหม นั่นน่ะแล้วตัวดำๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ ก็เดินได้เรื่อยๆเลยไม่ไม่ใหญ่นะ ทางเดินก็ดีสบาย มีสัตว์ตลอดทางเลยตรงแถวนี้ก็เป็นโซนนก
นกกระตั้ว ไปแล้วม้าลายไปแล้วน่ะ ม้าลายโกรธนั่นน่ะ ชัดปะ
อืมไม่รู้ตัวอะไรเพราะว่าป้ายหาย <laughs> เหมือนกวางเหมือนเลียงผาเหมือนอะไรสักอย่างเลยดูดิ หรืออะไรแพะภูเขาเหรอ <laughs> หนวดยาวขนาดนี้ มองใหญ่เลย ข้อเสียเลยเนาะที่นี่เนาะ
อืม
เออไม่มีป้ายบอกว่าตอนนี้สัตว์ ชื่ออะไร เราได้รู้ข้อมูลจริงๆว่า มันคือตัวอะไรกันแน่
ตอบลูกไม่ถูกเลย
เออลูกถามเนี่ยเราตอบไม่ถูกเลย เดี๋ยวให้ข้อมูลไปผิดๆอีก <laughs> ไม่รู้กวางอะไรหรือว่าตัวอะไรเราก็ไม่รู้ น่าจะมีป้ายบอกสักหน่อยแต่ละ
แต่ตัวนี้แม่รู้
ติดที่กรงเนาะว่าเออ
อัปปากาแน่
มันคือตัวอะไรเออ อ่าตัวนี้มีป้ายนี่อัลปาก้าตัวนี้เรารู้อยู่แล้ว เออ นี่อัลปาก้าเนี่ย ฟันเหยินๆเนี่ย เธอชอบมากเลย
หวัดดีอัลปาก้าเธอบอก
ฮะ
หวัดดีอัลปาก้า
เทียอัลปาก้า อ่า มันเดินวนไปเรื่อยๆนะ มันก็จะมาโค้งวนกลับมาอีกทางหนึ่ง มาบรรจบลงที่ทางออกพอดี ไม่ต้องเดินย้อนกลับอะไรให้ยุ่งยาก
เต็มเลย ร้อยหกสิบบาท
หืม
ร้อยหกสิบบาท
อืม
จ่าย
เอาสิ ตาประมาณเท่าไหร่ ชั่วโมงนิดๆ เออ ถ้าดูแบบละเอียดหน่อยก็ต้องมีชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงได้นะ เพราะบางคนที่เขาดูชอบชอบมากๆ แต่ถ้าแบบเดินแบบเราอย่างเงี้ยสบายๆอย่างเงี้ยชั่วโมง ชั่วโมงเดียวก็อยู่ละ ไม่ใหญ่มาก เดินอ้อมไม่เมื่อยนะ แล้วก็เดินเนี่ยวนมาตรง
เขามีกลวยเหรอเขามีทางลงให้ด้วย
ทางเข้ามาวนจนมาเป็นทางออกเนี่ย ไม่ต้องเดินย้อนกลับไปให้ยุ่งยาก ถือว่าดีเลย อ่า ตอนนี้นี่ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย เขียนอยู่นี่นะ ตรงนี้นี่ออกมาจากโบนันซ่าเมื่อกี้สวนสัตว์เนี่ย นิดเดียวเอง เป็นทางเข้าทางผ่านทางเข้าออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะ แวะที่สุดท้ายนี่ ก่อนกลับนะ แวะ ไหว้พระสักการะนิดนึง พาลูกๆมา ไหว้นี่ องค์ใหญ่ไหมลูก โอ้สาธุสิ หายเถอะ โอ้สาธุ ไม่เขา
ตามโดน
เขา อย่าตีโดนด้ามสิลูก นี่ตีตรงนี้ เออ อย่างนี้ เออ เออ ไปแล้ว นี่ สาธุสิ สาธุสิ นี่ นี่ สาธุนี่ สาธุหลวงปู่หลวงพ่อทวดสิ เออ สาธุครับ อืม สาธุสิ
จ้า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 ให้แบบแบบป๊าป๊าดูหน่อยอ่ะจ้าจ้าก่อน
สาธุสิ สาธุสิ หลวงหลวง
สาธุจ้าจ้าเลย
หลวงพ่อทวดเร็วๆ เออ
จ้าจ้า
ไป เดินทางต่อกลับ จะกลับได้ยัง
ถ่ายรูปหน่อย
จบแล้วครับทริปพาครอบครัวเที่ยวที่เขาใหญ่ครับ สี่ วันช่วงปีใหม่ครับ ถือว่าสนุกครบรสเลยครับ เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมแน่นๆเลยครับ แล้วก็ได้เล่นเครื่องเล่นได้เล่นน้ำกันเกือบทุกวันเลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับ คอยติดตามว่าทริปหน้าเราจะพาลูกๆและครอบครัวไปเที่ยวกันที่ไหนครับ ทริปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย